นายจุรินทร์เผยส่งออกเดือนมีนาคมมีมูลค่าสูงสุดในรอบ สามสิบ ปี นายจุรินทร์เผยการส่งออกเดือนมีนาคมนะคะมูลค่าสูงสุดในรอบ สามสิบ ปีค่ะนำรายได้เข้าประเทศกว่า เก้าแสนล้านบาทโต สิบสาม เดือนต่อเนื่อง นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แถลงข่าวภาวะการค้าระหว่างประเทศเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยระบุว่าตัวเลขการส่งออกเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีมูลค่ารวม เก้าแสนสองหมื่นสองพันสามร้อยสิบสาม ล้านบาท ถือว่ามูลค่าการส่งออกสูงที่สุดในรอบ สามสิบ ปี นับตั้งแต่มีการบันทึกสถิติการส่งออกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สินค้าสำคัญ สาม หมวดประกอบด้วย หนึ่ง สินค้าการเกษตร สอง สินค้าเกษตรอุตสาหกรรม และ สาม สินค้าอุตสาหกรรม นายจุรินทร์กล่าวด้วยว่าปัจจัยสำคัญที่ช่วยสนับสนุนตัวเลขการส่งออกเพิ่มขึ้นประกอบด้วยการส่งเสริมผ่านนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของกระทรวงพาณิชย์ที่ผลักดัน สี่ กลุ่มสินค้าสำคัญ คืออาหาร ดิจิทัลคอนเทนต์ สุขภาพ ความงาม และสินค้าที่มีจุดขายเป็นอัตลักษณ์ของไทย